สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถให้พี่น้องได้ชมแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะครับ รวมทั้งฟ้าฝนด้วย <laughs> นะครับ วันนี้เรามาดูความเดิมๆของ 125 นะครับ วันนี้มี 125 มาอัปเดตให้ชม 2 คันนะครับ เป็นเวฟ 125 1 คัน แล้วก็ใน 125 1 คันนะครับ ท่านไหนที่คลั่งไคล้หรือว่าสนใจรถเดิมๆบ้านๆก็วันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ คันใน 125 ผมเคยรีวิวให้พี่น้องชมไปบ้างแล้วนะครับ หวังว่าพี่น้องก็คงจะได้ชมผ่านๆมาแล้วนะครับ วันนี้เราจึงมาชมเวฟ 125 กันเลยนะครับ เวฟ 125 รถบ้านๆราคาเบาๆชุดสีแท้ติดรถ เปลี่ยนใหม่ก็เป็นบางชิ้นนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ 3 จุดไม่เชื่อม เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิม ภาษี 68 นะครับ เรามาชมรอบๆคันกันนะครับ ให้เบิ่งความเดิมๆพี่น้อง ความเดิมๆรถเดิมๆ3 จุดไม่เชื่อมไม่เคยติดพ่วงไม่ลื่นไม่หอนนะครับ แต่ว่ามีควันบางๆนะครับ แต่เครื่องดีนะครับ เครื่องเงียบเครื่องนิ่มอยู่นะครับ สิว่าอาบน้ำจังไดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ขี้ดินมัน โหด มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินเต็มอยู่กับสิว่ารีวิวน้ำบ่อาบตัวเนาะ เห็นบ่ขี้เหนียขี้ดินเหนียขี้ใหญ่แมงมุม เห็นบ่ครับนี่นะ ขบูเดิมๆกองเดิมครับ แต่ว่าทองามนี่พี่น้อง ทอสวยใสอยู่นะครับทอเดิมๆนะครับ อยู่บอกกระบอกหักนะครับ บอกก็ล็อกได้เด้อครับพี่น้อง ชุดสีแท้ติดรถตรงนี้ครับ บ่เคยพ่วงนะครับพี่น้อง แก่เสือให้เบิ่งเลย บ่เคยต่อพ่วงต่อหยังปอดอ่อยซอยเสมอดังตองตัดพัดแต่เป็นชายมาก็บ่มีเมียสอนโอ พัดแต่เป็นรถมาก็บ่เคยติดพ่วงครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดิมๆมือสู่ยางสู่หม่องสู่บอนนะครับ เอาบาด บางสู่บางหยังย่างมือบ่เสียมบ่ออกหยังดอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันรถ รีวิวตามสภาพเนาะ ครับ <laughs> สตาร์ทง่ายเครื่องแน่นๆเงียบๆนิ่มๆพี่น้อง เนี่ยลืมฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงก็ได้ ครับ เงียบบ่ครับพี่น้อง เงียบเงียบ นิ่มๆเดิมๆสวยๆงามๆ โอ้หัวเทียนคือสิแม่นขาด หัวเทียนขาดพี่น้องไฟบ่ออกเลย ตามนี้นะครับ เคียงยังติดอยู่เด้อครับเด้อ ดังตึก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 อยู่ครับ เอา ปิดแล้วบาด รถ เวฟ125ภาษี68เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนี้ รถสวยๆดีๆเดิมๆเงียบๆนิ่มๆบ้านๆราคา 15,900 พี่น้อง นี่ราคานี่บ่ให้ต่อเด้อครับพี่น้องเพราะว่า125ราคาแพงแพงนะครับ เทื่อสิไปหาพ่อหาเจอหาอย่างปัญหาทองคำหาทองคำง่ายกว่า <laughs> ว่าจะมีเงินหาทองคำง่ายกว่านะครับ ขอขายราคา 15,900 นะครับ คันถ้าผู้ใดรับได้ สิไปปัวไปปั่นไปแต่งไปซ่อมไปแปลง รับรองได้ความเดิม 100% นะครับ ก็สนใจรับได้ก็โทรมาติดต่อมานะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ เบอร์โทรติดต่อพูดคุยได้ที่ 061 281 2594 ส่งได้ทั่วไทยนะครับกทม.ภาคใต้ภาคเหนือ มีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้าน บริการถึงหน้าเฮือน แถวอีสานบ้านเฮานะครับ ผมไปส่งเองนะครับ ว่าแต่พี่น้องสั่งมาช่างปัญญาไปได้เมิดนะครับบ้านเล็กเมืองใหญ่ถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับ ในภูในเขาในถ้ำในเหวในป่าในดงพงไพรครับพาไปส่งให้ได้เมิดนะครับ ว่าแต่สั่งมานะครับสำหรับสาย125เด้อครับ ติดต่อมานะครับดนๆนานๆนี้สิได้รถสวยๆเดิมๆดีๆแบบนี้มานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เป็นใน125นะครับ ในเดิมๆดีๆระบบต่างๆใส่งานได้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรใส่ได้หมดนะครับเข็มไมล์ก็ขึ้นพี่น้องอยู่บอกกับบ่หักนะครับ เป็นรถ125คือกันนะครับ ระบบเครื่องอะไรก็ตัวเดียวกันนั่นแหละครับ เครื่องตัวเดียวกันอะไรคาบูกองไฟก็เดียวกันนะครับแหวนลูกสูบวาล์วตัวเดียวกัน แต่ว่าใน125มันจะเป็นคาดมือนะครับสำหรับลูกผู้ชายตัวจริง ผู้ใดมักคาดมือ ระบบเกียร์กับ4เกียร์คือกัน เกียร์เดียวกันครับเหยียบไปทางหน้าเมิดยามรถจอดนิ่งก็เป็นเกียร์ว่างคือกันนะครับ รถคันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบ แต่ว่าขาดเกินราคา 15,500นะครับ พี่น้องสนใจสอบถามต่อรองในที่เบอร์ 061 281 2594 หรือสิมายกคู่ก็ได้นะครับ มีมายกคู่ก็สิมีโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่ครับเห็นว่าก็เลยนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากยกคู่ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ใน125รถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆ3จุดบ่เสื่อมบ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับ แล้วก็บ่เคยติดพ่วงนะครับเบาะล็อกได้อยู่บล็อกบ่หัก ระบบต่างๆใส่งานได้เข็มไม้ไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่นะครับ พี่น้องมาขั้นใดสนใจขั้นใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเหตุการณ์บ้านเมืองฝ่าฝนสนละที่นิดๆหน่อยๆเนาะครับ เมื่อวานนี่จนฮอดตอนนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เป้ยฝนตกเมื่อคืนสอดแจ้งฝนตกปันฟ้าหัวพี่น้องฝนตกดีขนาดตกดีตกแห้งตกเมื่อคืนนะครับ มีมื้อคืนนี่แหละครับถ้าแม่นสิว่าก็สิว่าตกเป็นน้ำเป็นตอนแน่ประมาณนี้นะครับ บ้านนี้ <laughs> แต่ว่าน้ำบ่ทันหงคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันแล้งโดนน้ำก็เลยบ่ทันหงนะครับบัดนี้มาอัปเดต เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับช่างปัญญาอยู่ห่างไกลชายแดนประมาณ 120-30 กิโล ก็อยู่ในพื้นที่เขตพื้นที่สีแดงอยู่คือเก่านะครับ ก็เหตุการณ์ก็บ่ดีปานใดนะครับบ่ปกติปานใดนะครับก็ ยังได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่นะครับผมเสียงเครื่องบินทีนะครับ2มื้อมานี้นะครับผม ก็ถือว่ายังบ่ได้ปลอดภัยหยังนะครับก็ยังอยู่โดยความเสี่ยงอยู่คือเก่านะครับ ก็ อยู่ไปจังซั่นล่ะครับพี่น้องหลบลี้อยู่จังซี่ล่ะครับถ้าหากผู้ใดอยากให้ช่างปัญญา ไปไกลๆ <laughs> ไกลๆเสียงเครื่องบินเสียงชายแดนจังซี่ก็ติดต่อสอบถามมาเด้อครับว่างอยู่ช่วงนี้สิไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนครับ ไปฮอดใส่มาเขาให้ก็สิมาเขาให้ก็ได้พุ่นละครับพี่น้องสิไปกินน้ำเย็นน้ำครับผม บัดนี้ มาเรื่องรถเฮานะครับเพราะว่าบ้านเมืองก็ประมาณที่ผ่าน ประมาณนี้นะครับบ้านนี้รถมาสรุปราคารถนะครับแน่ลืมอัปเดตรถ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมรีวิว เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ รถก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ตามที่รีวิวให้เบิ่งเครื่องดีบ่ลื่นบ่หอนบ่ควันแน่นอนใช้งานยาวๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้นะครับ สำหรับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ลงอัน ไปหลายคันนะครับก็ประมาณว่า4คันนี่แหละครับ เวฟ110 i สตาร์ทมือ แล้วก็ เวฟคันสีเทาสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ ชอปเปอร์นะครับ ก็ยังอยู่คือเก่านะครับผมตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับผม คันที่เป็นสตาร์ทเท้าก็ยังคือกันก็ยังคือกันนะครับ คันนี้ก็ยังคือกันนะครับพี่น้องนี่ ที่มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คันปี20นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง รถสวยๆเดิมๆดีๆนะครับ ยังอยู่หลายคันนะครับพี่น้อง มาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเด้อ ว่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้หรือคลิปนี้นะครับ ก็มักก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาคันใดสนใจคันใดจะจองคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะขออำลา พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีรถมาให้พี่น้องหลายคันนะครับใน125ราคา 15,500 เรียบร้อย25ราคา 15,900ขอขายราคานี้นะครับ ราคา คลิกเอ้ยสกูปปี้ปี20นะครับเครื่องดีภาษีเต็มเล่มโอนคันนี้ ราคา ลดราคามาที่ 28,500นะครับ พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้า จึงสิสรรหารถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆ หรืออาจจะเป็นเอาสตาร์ทมือมาร่วมฮิตให้พี่น้องชมก็ได้ หรืออาจจะเอา110มาร่วมฮิตให้พี่น้องชมก็ได้ หรืออาจจะเอา125มาร่วมฮิตให้พี่น้องชมก็ได้นะครับช่วงนี้มีรถเขาหลายคันนะครับเอาเป็นว่ามือใหม่วันหน้า เดี๋ยวจะหวนมารีวิวให้พี่น้องชมคือเก่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนผู้ที่อุดหนุนทางช่องผู้ที่ให้กำลังใจแล้วก็ทุกรูปหัวใจทุกเสียงทุกสายแล้วก็ทุกๆความห่วงใยทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ผู้อุดหนุนทางช่องสู่ผู้สู่คนนะครับแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ติดตามทุกๆท่าน นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ